สวัสดีค่ะ เจอกับพี่แป้งชมอีกแล้วนะ อย่าเพิ่งเบื่อหน้ากัน บอกเลยว่าอย่าเพิ่งเบื่อหน้ากัน เพราะว่าครั้งนี้พี่แป้งจะมาตามหาปริศนาของจูดี้ต่อ เขาเรียกง่ายๆคือ chapter สองนั่นเอง ว่าปริศนาของจูดี้เนี่ยเรายังไม่ได้ไขปริศนากันเลย เพราะว่าตอน chapter หนึ่งเนี่ยเราก็แค่เข้าไปสำรวจเนาะในสวนสนุกของจูดี้ แต่ตอนเนี้ยเราจะต้องเข้าไปในปราสาทของจูดี้เพื่อค้นหาปริศนาของจูดี้ว่าจริงๆแล้วจูดี้เป็นใคร และจูดี้หายไปจริงๆหรือเปล่า จูดี้ทำไมถึงฆ่าคน เราจะไปตามหาปริศนานั้นค่ะ ไปกันเลย ไปแล้วทุกคน ไปเร็ว ต่อกัน episode two yeah episode two อันนี้คือสอง
อย่า
อุ้ยเฮีย
สอง อี พีหนึ่ง ไหนวะเราต้องเข้าไหนวะ
เอาเข้าสิบวิหกคนไป
พี่ดูจูเด้ดิ น่ากลัวจัง
อ้าว
ฮ่า
เอ้ยเฮีย
อุ้ย แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไอ้ที่
โอ้ด้านนี่
อุ้ยทุกคนหรือว่านี่จะเป็นปราสาทของจูดี้
ทำไม บ้านนางขนาดนี้พี่ผมไม่ไปไหน
พี่เดี๋ยวผมนั่งรอตรงนี้นะ
เฮ้ยแล้วไปไหนวะนั่นใครไปหาแสงแดดแล้วนั่นน่ะ
อุ้ยทุกคนลองขึ้นมาตรงนี้สิ เนี่ยทุกคนเห็นกลมๆตรงนั้นไหมนั่นใช่ที่ที่เรามาหรือเปล่าเมื่อ อี พี ที่แล้วปะที่เป็นสวนสนุกที่เราตกลงไปอะที่เราไปเจอเขาเรียกอะไรนะที่มันเป็นกิ้งกือจูดี้ เราเป็นตะขาบหรือเป็นกิ้งกือตะขาบแล้ว
ตะขาบตะขาบ
ตะขาบแล้วกัน
กันเป็นตะขาบจูดี้แสดงว่าตอนนี้สวนสนุกกับปราสาทจูดี้อ่ะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะแต่ครั้งนี้เราจะต้องเข้าไปในปราสาทจริงๆแล้วทุกคนเร็วตามมา
ก็ตอนนี้นะครับ
เราจะต้องบอกเลยว่าถ้าเราเข้าไปในปราสาทนี้เราไม่รู้ว่าจะกลับมาได้ทุกคนไหมหรือบางคนอาจจะหายตัวไปเหมือนเด็กๆในข่าวก็ได้ฉะนั้นเราต้องไปตามหาปริศนาของจูดี้กันแต่ว่าทางเข้าอยู่ไหน
เอ้ย
อ๋อเห็นเลย
อุ้ย ทุกคนพระอาทิตย์กำลังตกดินแล้วว่ะ
เข้าเลย
ไปเลย
และเราก็จะเข้ากันไปนะ
อุ้ยเข้าได้ด้วย
เร็ว อุ๊ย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 
นี่มันดูคุ้นๆจังเลย
เราต้องสำรวจปราสาทแล้วแหละว่าข้างในนี้จะมีปริศนาอะไรเกี่ยวกับจูดี้ไหมอุ้ยทุกคนตรงนี้มีอาหารให้กินด้วยนี่หรือว่านี่จะเป็นรูปของจูดี้แต่ก็ไม่น่าใช่หรอกเพราะรูปมันเก่ามากเลยอะไปเราไปสำรวจกันต่อดีกว่าอุ้ยจำได้ไหมทุกคนหุ่นยนต์ตะขาบจูดี้ที่อยู่ตรงนู้นน่ะทำไมเศษซากปรักหักพังของหุ่นยนต์นั้นถึงมาอยู่ในบ้านล่ะหรือว่าที่นี่จะเป็นแหล่งที่แบบจูดี้อะสร้างหุ่นยนต์นี้ขึ้นมาเดี๋ยวนะประตูมันเปิดไม่ได้นี่แสดงว่าเราอะต้องถอยกลับไป
อู้
แล้วเราอะก็ต้องขึ้นไปชั้นบนใช่ไหมโอ้โห รูปเยอะแยะไปหมดเลยอะ
อืม
เดี๋ยวเราลองเดินไปก่อน
ไอ้
ทำไมมีฉันตาย
ตกใจคนเดียว
ไม่กลัว
คนเดียวเดี๋ยวนะเมื่อกี้มีฉันคนเดียวเหรอที่เห็นจูดี้
ใช่เพราะว่าพี่เดินไปมันเนี่ย
นี่ไงเห็นเห็น
พี่
นะครับ
โอ้โห
ใช่เหรอ
โอ้ภาพติดต
อุ้ย
โอ้เทพ
า
จูดี้อยู่ข้างบน
ชอบกายกรรม
ไปเราไปหาสิ่งที่ทำให้จูดี้กลัวกันดีกว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าจูดี้กลัวอะไร
เขาอาจจะกลัวแม่เขาตีก็ได้
เรา เราต้องไปสืบ
อันนี้คืออะไรอันนี้คือประตูมันล็อกน่ะ
หมดใช่
ประตูล็อก เอ๊ะ เราต้องขึ้นไปข้าง
อ่ามันบอกว่า
ขึ้นข้างบนแล้วแหละทางเดียวแล้วแหละ
โหไม่ ไม่อยากขึ้นข้างบนเลย
มันบอกว่าดีสุด
เดี๋ยวผมไปเอง
นี่เดี๋ยวผมไปเอง ไม่มีพี่
ไปเร็วทุกคนไป
ไป
ผมสินะ
ค่อยๆไปค่ะ
เฮ้ยประตูมันเปิดไม่ได้อ่ะ
มันคลิกดูพวกหนังสือได้นะ
โอ้ย
เฮ้ย
พี่
เฮ้ย
โอ้ยข้างหลังข้างหลังมา
เอ้ยเอ้ยเสียงอะไร
โอ้โหมันคือภาพหลอนเหรอ
มีอะไร
จะรู้สึกว่าเราอ่ะจะเข้าไปในแบบสวนสนุกของจูดี้จนทำให้เราอ่ะหลอนของเรื่องจูดี้กันแล้วนะเนี่ยอุ้ยแล้ว อุ้ยต้องคลิกที่ประตู นี่เรามาอยู่ที่ห้องไหนกันน่ะแป๊บนึงนะ นี่มันเตียงเหรอ หรือว่าฉันเก็บของ
ไม่มีอะไรหรอกพี่
เฮ้ยแต่มันไปไม่ได้เหรอ หรือบาสขวางพี่
สวนไปสวนดอกไม้ไปไป
โอ้ยข้างหน้ามันมีอะไรอ่ะ
เฮ้ยเงาอะไรอะพี่
เงารูปปั้นเงารูปปั้น
รูปปั้นไงเหมือนชั้นสอง
ปั้นแหละมั้งเออ
อุ้ยตรงนี้มัน ว้ายจูดี้
เออ
โอ้
หรือว่านี่จะเป็นห้องนอนของจูดี้
โอ้ตกใจ
เราไม่สามารถไปได้เราต้องไปทางนี้แล้วแหละ
เราตรงเข้าไปก่อน
นี่คืออะไรอ่ะอุ้ยมันสามารถกดได้ด้วย มันคือ อุ้ยอะไรอ่ะ
รูปโพลารอยด์
อ๋อมันมันเกลียดการถ่ายรูปพี่
กล้องถ่ายรูปเหรอ
ฉะนั้นถ้าเจอจูดี้ต้องถ่ายรูป
อ๋อแสดงว่าจูดี้อ่ะไม่ชอบแฟดเพราะเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่ไม่สวย
เราต้องลองกับจุดห้องนี้
โอ้ยเอ้ยมันหายไป
อุ้ย หาย
หายไปแล้ว
จริง
ไปแล้ว
แต่ว่าห้องนี้มันไม่มีปริศนาอะไรเลยใช่ไหมอุ้ย
เอ มีอาจ
มี
ทุกคน
อาจจะอธิบายได้
นี่มันมีดนี่ทำไมมีมีดอยู่ในห้องนอนล่ะ
ถ่ายหมดถ่ายหมด
ไปทุกคนในเมื่อเราได้มีดแล้ว ไป
อู้
ไปเร็วทุกคนจูดี้อยู่ข้างล่าง
พี่อะตกใจสิ มืดจังเลย
อุ้ยข้างล่างมันคือใครน่ะ
อู้เขาเรียกใครมาส่งข้าวเปล่า
สวัสดีครับ
อย่าเข้ามา
อุ้ยเด็ก
เราไปจากตรงนี้ก่อน เราไปถ่ายจูดี้ก่อน เพื่อให้จูดี้หลบทางเรา
จูดี้จูดี้ห้องนู้นเนาะ
แสดงว่าจูดี้อ่ะกลัวแฟดจริงๆทุกคน
ไปไป
คือหันมาตกใจนายฟิว โอ้เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยหลังหลัง
โอ้ไหน
เออ
ไหน ไหนพี่ไม่เห็น อุ๊ยหลัง
คนยืน
เฮ้ยมีคนยืนอยู่
มีคนยืน ถ่ายรูปจูดี้ก่อน ถ่ายรูปจูดี้ก่อน โอ้ถ่ายรูปจูดี้ทำไมมันไม่หายไป อุ๊ยบาสโดนฆ่า ทุกคนโดนฆ่าหมดเลย เฮ้ยเดี๋ยว
เร็วเลย
แล้วทำไมเพื่อนเรามาไม่ครบ มาสองกับสามอีกแล้ว มันไม่กลัวแล้ว
โอ้ย
มันหยุดมันตายแล้ว
ฟังแล้ว
แสดงว่ามันกลัวแฟด
ตายจริงเปล่า
แล้วเราเข้าต่อไม่ได้แล้วอะ
<laughs>
อุ๊ย นี่มันห้องอะไรอะทุกคนดูสิ
เรียกตาม
ใช่
ทุกคนดูสิ
จากห้อง
นี่มันจูดี้นี่ หรือว่าจริงๆแล้วจูดี้จะไม่ใช่คน
อย่าลืมว่าเราต้องมาช่วยจูดี้จากปีศาจ
ความจริงอยู่ข้างล่างนี้พี่ลงไปก่อนเลย
<laughs>
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว Let's go.
ลงมาก่อนเลย
หนึ่ง
แรงลง
สองสาม
เออพี่แป้งพี่แป้งคราวนี้พี่ต้องตามผมนะพี่พี่ตามผมมาผมอยู่หลังพี่
แล้วทำไมเป็นพี่อีกแล้วเฮ้ยมันอยู่ข้างหลัง
จุกจุกครับจุกหลบหลบ
กูโดนแน่เลยชิปได้ชิปได้
หลบมาได้ครับ
มันหลบได้พี่
โอ้ยนี่ตัวอะไร
โอ้เห็นแล้ว
โอ้ย อุ้ยหัวคนเต็มไปหมดเลยเอ้ยมันหัวหุ่นนี่หัวตุ๊กตา
โอ้มาว่ะ
เฮ้ยติดติดติด
โอ้ยนี่ไงพี่ขึ้นมาได้แล้ว
ติดติดใคร
เอาแล้วนะ
ไป
หนึ่งสองสามอุ้ยที่นี่มันคืออะไรอ่ะงานเลี้ยงโต๊ะจีนเหรอ
ไปเลย
คนเปิดไฟฉายอยู่ไหมเอ๊ะตรง
เปิดเปิด
เปิดอยู่พี่
นี้มีหมวกของใครอยู่อ่ะงานเลี้ยงมันถูกยกเลิกไปแล้วทุกคนดูในนี้เรา
โอ้โหอะไรอ่ะจูดี้เหรอ
โอ้โอ้
โอ้
หาวิธีทำให้ไอ้นั่นลงมา
มันมาแล้ว มาแล้ว
นี่นี่นี่ตามมาตามมาตามมา
นี่นี่ตรงผมมีชั้นสอง
โอ้โห โดน
โอ้มันมีปากกลัวด้วย
โอ้โอ้โอ้
นี่นะ
ใครยิงปืนใหญ่
พี่พี่
คือโดนกินไม่หยุดโอ้ยมึงจูดี้มาหากูไม่หยุดอ้าว
หัวยิงปืนใหญ่ใส่ตัวนี้เดี๋ยวจุกให้
มึงจูดี้มา จูดี้มาหากูไม่หยุด
รอจุดเกิดให้
มึง มึงกูอยากขึ้นข้างบนนะกูไม่อยากตายแล้วว่า
ตามผมมาแล้วตามผมมาแล้ว เออ
แต่มันกดไม่ได้
ไม่ไม่แต่แต่เราต้องทำไอ้นั่นให้ลงมาก่อนมันต้องช่วยกันยิงปืนใหญ่ เฮ้ย
A few moments later.
เนี่ยจูดี้อยู่ข้างล่างผมเนี่ยไม่ต้องห่วง มันบั๊ก
ในที่สุดเราก็ผ่านอะไรเนี่ยมันคือทางออกเหรอเราไปทางออกกัน
ฝ่ายตำรวจมีการทรยศมาด้วย
อุ้ยนี่เราออกมาแล้วข้างหน้าเนี่ยมันไม่มีอะไรเนอะข้างบน ไปเราจะต้องเดินไปทางนี้แหละถือกล้องให้พร้อม
ใช่
อุ้ยอันนี้มันคือทางออกนี่
<laughs> เฮ้ยออกไปข้างนอกแน่เลยว้าออกมาข้างนอกได้แล้วพี่
เราออกมาข้างนอกแล้วก็ต้องเจอกัน อี พี หน้าสิ